ต่อ นักกฎหมายต่อผู้ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของกฎหมายนะคะเชิญเข้านั่งตรงเต็นท์รับรองได้เลยนะคะเพื่อร่วมพิธี ทางศาสนาเป็นลำเรียบร้อยนะคะก็ขอเชิญท่านเข้าตรงบริเวณเต็นท์พิธีนะคะที่รับรอง ค่ะทุกท่านถ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ขอเชิญนะคะเข้านั่งตรงที่รับรองได้นะคะเพื่อเตรียมในขั้นตอนของการทำพิธีทางศาสนาเป็นลำดับต่อไปนะคะ
มังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตาภิวาเท มิสวาคาโตภวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
ทามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัง
ปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะ
จะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปดังสัพ
เชิญทุกท่านถวายเลยค่ะ ขอบพระคุณ ท่านผู้มีเกียรติชุดแรกนะคะชุด
เกสีเสปทวิ คะเลอภิเส เกสาปโห จะสุเยทังพระมจาริสุปทาย
ความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ดีพร้อมถวายมาลัยกรแด่พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์และกล่าวเทิดพระเกียรติเป็นลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
สิงหาคมของทุกปี ซึ่งถือกำหนดเป็นวันรพี เป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ผู้ที่บรรดานักกฎหมายให้การยกย่องเทิดทูนว่าเป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทย
หน่วยงานที่2มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ หน่วยงานต่อไปนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดโดยนายสุริยา ปัญญาจิตนะคะ สำหรับพิธีวางพวงมาลานะคะในวันนี้จะเป็นชุดหัวหน้าส่วนนะคะ หัวหน้าส่วนราชการนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ โดยมีท่าน ชุดต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ขออนุญาตท่านหัวหน้ายังอยู่นะคะ